วันนี้ เรามาสร้างประวัติศาสตร์ ของกรุงเทพมหานคร ของพระพุทธศาสนาและของประเทศไทยกัน นั่นก็คือมาร่วม มีส่วนในการ ทำสิ่งที่อัศจรรย์ ทำได้ยาก ไม่เคยมี ไม่เคยเกิดขึ้น ในประเทศไทยโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร นับแต่สร้างกรุงมา นั่นก็คือ มีพระสงฆ์จำนวน 1,500 กว่ารูป เดินธุดงค์เข้ามากลางกรุง มาพักกลางกรุง ในถิ่นที่เจริญรุ่งเรือง ในถิ่นที่ มีจราจรแออัดคับคั่ง บางท่าน อาจจะเกิดความขัดแย้ง ความคิดขัดแย้งในใจว่า ทำไม มีแต่ข่าวว่าธุดงค์ มักจะไปในป่า นี่ทำไมธุดงค์เข้าเมืองผ่านเมือง ความจริงแล้ว เรื่องธุดงค์ ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ เป็นข้ออนุญาตไม่ใช่เป็นข้อบังคับ พระสงฆ์ที่มีจิตศรัทธาย่อมสามารถทำได้ และการถือปฏิบัติธุดงค์นั้น ก็ทรงบัญญัติไว้ถึง13อย่าง13ข้อ มีเพียงข้อเดียวที่กำหนดว่าต้องอยู่ป่า อีก12ข้อนั้นอยู่ที่ไหนก็ได้ ไปที่ไหนก็ได้อยู่กับที่ก็ได้เดินก็ได้ เข้าเมืองก็ได้ ถ้าสมมติว่า กลางกรุงนี้เป็นป่า อย่างที่มีคนชอบพูดกันว่าป่าคอนกรีต ก็แสดงว่าท่านก็เดินธุดงค์ในป่าเหมือนกัน ก็ป่าคอนกรีต ตึกรามบ้านช่อง ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ใหญ่ บริเวณนี้เป็นสนามกีฬา ก็เท่ากับว่าเป็นลานโล่ง อยู่ในลักษณะของ ธุดงค์อีกข้อหนึ่ง ก็คือ ไม่อยู่ในร่มเงาของชายคาไม่อยู่ในร่มเงาของต้นไม้ อันนี้ก็ถูกต้องตามพระบัญญัติ ไม่ได้ผิดอะไร ที่จะแปลกหน่อยก็คือว่า จำนวนเท่านั้น ปกติเราเห็นพระธุดงค์องค์สององค์เดินตามท้องถนน แบกกลด เราก็ ไม่รู้สึกอะไร แต่นี่พันกว่าองค์นี่ก็เลยรู้สึกว่า จะเป็นเรื่องแปลกไม่เคยเห็น ใช่ คนที่มีบุญย่อมเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็น ส่วนผู้ที่ไม่มีบุญ แม้ไม่เคยเห็นก็คงไม่เห็นตลอดชาติตลอดไป อันนี้ก็เป็นปกติธรรมดา เพราะนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ชื่นใจ เถิดว่าท่านได้มาเห็นสิ่งอัศจรรย์ สิ่งที่ไม่เคยเห็น สิ่งที่ไม่เคยพบเราก็ได้เห็นได้พบ แล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ เสียหายร้ายแรง เป็นเรื่องดีเรื่องงามนำความชื่นใจมาให้
ด้วยมหา กรุณา ของท่าน